เป็นยังไงกันบ้างคะ Every single moment make it Groove นะคะ ประทับใจแล้วก็สนุกสนานจริงๆสำหรับ Groove at Central World ค่ะ
ครับผม ไม่ได้แปลว่าต้องไป drink หรือไป hang out อย่างเดียวถ้าอยากทานอาหารอาหารก็อร่อยมากนะครับ
อืม ใช่ แฟชั่นก็ได้ มีร้าน multi-brand เยอะเลย มีสปา
ครับผม
โอ้ยเก๋ไก๋นะคะ เหมาะสำหรับคนเก๋ๆอย่างคุณมากๆ และดิฉันด้วย
แหมแต่วันนั้นเห็นบอกว่าไปสัมภาษณ์อยู่ประมาณห้านาทีนะครับแต่ว่า
ใจร้ายเกิน
ถ่ายรายการอยู่ประมาณสามชั่วโมงครับเพราะว่าเธอช้อปปิ้งครับ
แหมนะก็เมาไปค่ะ เดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้ามีความสนใจ มีความน่าสนใจในธุรกิจต่างประเทศมากมายเลย เราจะไปกันที่ประเทศเยอรมนีด้วยที่เขาบอกว่าตอนนี้อัตราค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละ สามร้อยแปดสิบ บาท ถือว่าสูงมากถ้าเทียบกับบ้านเรานะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม แต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามความน่าสนใจของข่าวสังคมธุรกิจรอบวันกันก่อนค่ะ
เพื่อเป็นการคืนความสุขแก่ประชาชนและสอดคล้องกับนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดค่าครองชีพแก่กำลังพลและประชาชนทั่วไป บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ได้ร่วมกับกองทัพภาคที่หนึ่งภายใต้โครงการกองทัพภาคที่หนึ่งร่วมกับ ซี พี เอฟ คืนความสุขแก่ประชาชนณกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์บางเขน นายชัยยุทธ ทิพย์สุวรรณพร รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ เปิดเผยว่า บริษัทเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะภาระด้านค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัทได้นำหลากหลายสินค้าคุณภาพของบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์และ ซี พี เอฟ มาจำหน่ายในราคาพิเศษ เฉลี่ยต่ำกว่าราคาปกติ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพกำลังพลและประชาชนทั่วไป
เวลานี้ก็ เป็นโอกาสอันดีที่ กองทัพก็ได้เข้ามาช่วยดูแลนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็ได้คัดสรรนะสินค้าราคาพิเศษมากมายนะมากกว่า ห้าร้อย รายการนะรวมทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าต่างๆเนี่ยน่าจะตอบสนองแล้วก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้รับความพึงพอใจอย่างมากมายนะครับ
บางทีก็ซื้อไปฝากพวกครอบครัวของแม่แฟนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อไปฝากฝากตุนตุนซื้อไปเพราะว่าบางบางอย่างก็ถ้าซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยมันก็ราคาหนึ่งแต่ว่าถ้าจัดงานเงี้ยก็เขาจะให้ราคาพิเศษดี
และภายในงานยังจัดให้มีความบันเทิงเพื่อผ่อนคลายความเครียดอาทิ การแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังมากมาย และการแข่งขันชกมวยไทย และสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปเจอกันได้ ที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์บางเขน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ทำไมยังไม่ติดกล้องวงจรปิด
ก็อยากติดนะ คนที่บ้านนี่แหละ ยังไม่อนุมัติสักที
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลย
ติดแล้วกล้องมันไปตามจับขโมยให้ผมปะครับ วิ่งไหมเหรอ
ติดกล้องวงจรปิดฟูจิโกะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน
อู้ตาย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ฟูจิโกะเลยเนี่ยนะ
ผ่อนได้ตั้งหกเดือน
ติดกล้องวงจรปิดฟูจิโกะมีประกันของหายจ่ายจริงถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด